ไปขุดหน่อ
ขุดหน่อกล้วย
กล้วยมาปลูกนะครับผม
กล้วยไข่กล้วยน้ำว้า บริษัทก็จะย้ายมาปลูกใกล้ๆบ้านหน่อยนะครับเพราะที่
กล้วยไข่ครับผม ต้นนี้ด้วยนะครับผม หมกอีน้ำเดือคุณผู้ชมสวัสดีครับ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 คุณผู้ชมมาเจอกันเแล้วนะครับ หมก หมกเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็ โคชานจะนี่นะครับผมไปขุดหน่อ
ขุดหน่อกล้วย
กล้วยมาปลูกนะครับผม ที่บ้านกล้วยหอมนี่โคชานย้ายมาแล้วนะครับเนาะแต่มันจะ
กล้วยไข่กล้วยน้ำว้า บริษัทก็จะย้ายมาปลูกใกล้ๆบ้านหน่อยนะครับเพราะที่มันไกลบ้านนะครับเนาะ บางทีเราก็ต้องการจะเอาต้นกล้วยบ้างจาก อ่าหลายสิ่งหลายอย่างอะต้องกล้วยว่าอะไรวะมันอยู่ไกลมันก็ลำบากนะครับเนาะเวลาฝนตกมาครับผม
ก็จะเอามาปลูกหน้าบ้านโคชานนิดหน่อยนะครับผม ปลูกหน้าบ้านนี่ปลูก นี่มันว่างๆนี่นะครับผม แล้วก็จะไปปลูกหลายนี่ ตรงดินดำ ข้างๆเจ้าที่นั่นนะครับผม แล้วก็หลังหลังบ้านอีกนิดหน่อยนะครับทุกท่านหลังบ้านก็มีที่ปลูกอยู่โคชานจะปลูก กล้วยหอมกล้วย กล้วยหอมไม่ใช่กล้วยหอมไม่มีกล้วยหอมนี่โคชานเอาปลูกตรงนี้แล้วนะครับเนาะเอาปลูกเอามาปลูกนี้แล้วโคชานจะปลูกเป็นกล้วย ไข่แล้วก็กล้วยน้ำว้าครับผมมีสองอย่างแล้วก็ โคชานก็จะเอา ดอกดาวเรืองนี่นะครับผมเอาไปปลูก ที่เจ้าที่ มันมีเจ้าที่เจ้าที่อีกที่อีกที่หนึ่งนะครับผมตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวโค้ชานก็จะเอาไปปลูกไว้เนาะ น่าจะติดอยู่แหละฝนตกทุกวันนะครับทุกท่านเลยเอาไปปลูกทิ้งไว้นั่นแหละครับผม ไป เอากระสอบมา แล้วก็อันนี้ <laughs> เมื่อเช้าได้เช้าชนเลย โค้ชานนี้น่าจะอยู่บนดอยนะครับ ครับผม ต้นไม้เนี่ยนะครับ ให้ขอมาให้เยอะเกินไป แล้วก็ปลูกไว้แบบนี้ถ้ามันลงดินแล้วมันไม่ตายแล้วดอกนี้มันปลูกง่ายครับผม เสร็จแล้วครับเดี๋ยวไปเอากล้วยก่อนนะครับทุกท่าน ไปเอาหมากกล้วยก่อน ปลูกอยู่ที่ได้นะครับผม กล้วยไข่ก็คนละชานเอามาสามนะครับผมเอาอย่างละสามแต่มันมีต้นน้อยด้วยนะครับผมก้านน้อย อันนี้จะเป็นตะไคร้ของคนละชาน เดี๋ยวคนละชานจะเอากล้วยน้ำว้านิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่จะเป็น กล้วยน้ำว้าแล้วก็กล้วยไข่ครับผมใส่สองต้นนะครับ เดี๋ยวคนละชานจะปลูกสองต้น เอากล้วยน้ำว้ากับกล้วยไข่ครับผม โอ้โห นี่ กล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ครับ เหลืออีกสี่เดี๋ยวไป เจ้าที่หน้านิดนึงนะครับผม
อย่างน่ะ
กล้วยครับ
กล้วยพันธุ์ดีพ่องแกกล้วยอย่างน่ะ
กล้วยไข่ครับผม
ก็ไข่หน่อยน้อยๆน่ะ
แม่นแม่นแม่น
ถ้ามันงามเนี่ยก็หลายดีอยู่
ครับ ถ้าเป็นที่มันที่นี่มันก็ลูกใหญ่อยู่นะครับ
ต้นของงามก็
ทีนี้ก็ปลูกไว้สอง ครับผม พื้นที่มันว่างก็ปลูกไว้เยอะเมื่อกี้เด็ก ข้างๆเนี่ยครับผม ลูกเพื่อนเขารู้จักถ้าเห็นคนละชาติเนี่ย เขาชอบทักบอกว่า ลุงทำอะไร <laughs> ตอนเย็นก็ชอบมาทักบ่อยนะครับผม ก็ปลูกไว้เสร็จแล้วเดี๋ยวคนละชาติก็ ผักก็เริ่มออกเยอะแล้วนะครับผม นี่ก็เหลืออีกหนึ่งต้นครับเดี๋ยวคนละชาติจะไปปลูกหลังบ้านนี่ครับทุกท่าน ปลูกกลางนี่เลยครับทุกท่าน หลังบ้านนะครับ มันกินนะ โอ้มีกล้วยไข่น้อยด้วย มันมีต้นนี้ด้วยนะครับผม ติดไหมเดี๋ยวคนละฉันลองปลูกไว้นะครับผมปลูกทิ้งไว้อย่างนี้แหละ ลองลุ้นกันว่ามันจะติดไหมเดี๋ยวค่อยมาอัปเดต อีกครั้งนะครับเนาะอันนี้จะเป็นหลังบ้านคนละฉัน ปลูกไว้อย่างนี้แหละครับผม ต้นเล็กนี่ถ้ามันติดก็ติดไม่ติดก็แล้วไปนะครับเนาะต้นใหญ่ก็ปลูกไว้หมดแล้ว ทางบ้านก็จะประมาณนี้เนาะปลูก นี่เป็นลำไยคนอื่นเขาครับผม ตรงนู้นก็จะเป็นคอกไก่ของคนละชั้นนะครับโอ้ทุกท่าน โอ้ อันนี้นะครับมะลิ้นฟ้าครับผม ใกล้จะได้กินแล้วเดี๋ยวคนละชั้นก็ต้องตัดแล้วแหละนะครับผมตัดลงนะครับ มันสูงเกินไปทุกท่านเห็นไหม อยู่บนนู้นนะครับผม เดี๋ยวรอรอให้มันใหญ่ก่อนโอ้ยอาหารอยู่ใกล้บ้าน <laughs> เดี๋ยวไปซอกกินข้าวก่อนนะครับผม ข้าวมีอะไรบ้างอยู่ข้าวแล้วนะครับทุกท่าน Go! ครับผม อยู่ข้าวแล้วทุกท่านกับข้าวก็มีแกงยอดฟักทองใส่ หน่วยฟักทองด้วยนะครับผมใส่เห็ดด้วยแล้วก็มีน้ำพริกอ่องเมื่อเช้าครับ ผักลวกนี่มะเขือเขือถั่วมะเขือยาวหน่อไม้ ถั่วเน่าทรงเครื่องครับผมถั่วน้ำพริกถั่วเน่า <laughs> อันนี้น้ำจิ้มกินกับยอดฟักทองอันนี้แคบหมูครับผม หิวข้าวแล้วทุกท่านเลย นี่กับข้าวใส่ ต้องใส่น้ำแกงนิดหน่อยนะครับผมถึงจะอร่อยทุกท่าน โอ้ยยอดฟักทองเลยนะครับผม เดี๋ยวก่อน ควันยังขโมงอยู่นะครับ หมกอีน้ำเนื้อคุณผู้ชมอือหือเราใส่ถั่วเน่าลงไปมันหอมทุกท่านเลยแล้วก็มาใส่ ยอดอันนี้นะยอดแมงอันนี้ ยอดแมงลักเหรอเขาเรียกว่ายอดแมงลักเนาะ เอาหอมมากครับทุกท่านเลยอร่อยมากครับทุกท่านมามามากินด้วยกันครับผมไม่ต้องพูดเยอะแล้ว มันต้องอย่างนี้สิถึงจะอร่อยครับทุกท่าน กินตอนที่มันร้อนๆนี่แหละน้ำจิ้มครับ ราดแบบนี้เลยโอ้ตกไปทางนี้ น้ำส้มเครื่องครับ อืมครับ เอาลูกมาเอา นี่ผักผักชีโวแกงก็อร่อยนะครับผักนี้ อืมน้ำพริก อร่อยมากครับทุกท่าน เนื้อหมักกับเกลือ อืมยุ่งยุ่งยุ่ง อืมอร่อยมากครับผม <coughs> ทำงานมาเหนื่อยๆกินข้าวนี่อร่อยมากครับ สำหรับคลิปนี้มันนี่นะครับคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ